แล้วโกหก หมดตลอดแล้วเราอะ
ที่พลั้งมา
เอาเก็บไว้ให้เขาพรุ่งนี้นะ
ว่าจะรู้ก็ตอนที่ไม่มีใครไว้คู่ จะรู้ว่าจะต้องเสียใจฉันก็ไม่กล้า
นั่นสิพี่อ๊อฟก็เป็นไรคุยยูทรอ อะไรอะไรก็พานุสวัสดีค่ะ ไปแอวแม่แม่สายแอวแล้วเจ้า ไปแอวแม่สายไปซื้อเอ้ยแล้วก็ข้ามไปฝั่งพม่า แล้วก็เดิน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  มาไหว นักเกินเดินแบบหมด ดีครับสวัสดีค่ะคุยกันได้นะฝากกดติดตามด้วยนะ น้องมารวยเออทำไมไม่ตั้งชื่อแมวมารวยเนาะอีมารวยอีมาทองอีมาเงินเออ เคยกินข้าวเป็นยังเคยแล้วค่ะเคยอร่อยเคยติดตามแล้วน่ารักเดี๋ยวเขาจะไปกดติดตามกลับนะคะ เป็นวีเจเหรอ ไหมขึ้นวีเจอ่ะ ทำให้เรียนรู้ เออมันกระตุกแล้วเนาะ มันร้อนแหละพัดลมเปิดไม่ออก อย่าลืมไปหาอะไรทานด้วยนะครับค่ะเดี๋ยวก็จะไปนั่งกินที่แมคโครแหละ ดีเจใหม่ครับอ๋อ อุ๊ยอุ๊ยน่ารักอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย แอตตาฮิวกระตุก มันน่าจะเครื่องร้อนนะคะเดี๋ยวก็ลงแหละ น่ารักก็รักเลยน่ารักจริงเดี๋ยวไปดูก่อนนะ กดติดตามมัน เอาเขากดแล้วนี่ หยอกเล่นเล่น อ๋อน้อง
เหมือนกับว่า